เพจดังแฉอีกภาพผู้บริหาร Forex 3D สร้างภาพทำความดี ค่อยๆ ปล่อยข้อมูลเด็ดแฉลากไส้กันออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่มีผู้เสียหายหลายหมื่นคน มูลค่าความเสียหายหลักหมื่นล้าน ซึ่งก่อนหน้านี้มีการยืนยันแล้วว่านิกนิโคโวคูกาหรือนิโก้อดีตพิธีกรช่องดัง ที่ถูกออกหมายจับคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D ล็อตเดียวกับพิงกี้หนีหมายจับจริง โดยปัจจุบันนิกได้พาภรรยาไปใช้ชีวิตสุขสบายที่ประเทศออสเตรีย ล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง พร้อมโพสต์ภาพของนิโก้และเหล่าผู้บริหาร forex 3D โดยระบุว่านิโก้และเหล่าผู้บริหาร forex 3D เข้าไปมอบสิ่งของและทำกิจกรรมกับน้องๆ ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน นิโก้กล่าวว่าเด็กๆ จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต เติบโตเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคต เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 2017 2 ปีก่อนวงแตก ในงานนี้มีดีเจแมนด้วยนะ 5 ปีผ่านไปติดคุกกับหลบหนีกันรัวๆ ไอ้พวกผู้บริหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ